นานายุค เก้าสิบ ทันใช้ ICQ แอปพลิเคชันแชทรุ่นบุกเบิกกันไหมครับ ICQ เปิดตัวในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบหก โดยบริษัทมิลาบิลิสของอิสราเอล คำว่า ICQ มาจากคำว่า I seek you หรือแปลว่าฉันตามหาคุณ เห็นอายุเยอะๆแบบนี้ ICQ ไม่ธรรมดานะครับ แก่แล้วพริ้ว มีจุดเด่นหลายอย่าง เช่น สามารถฝากข้อความแบบออฟไลน์ และมีระบบค้นหาที่ใช้ง่าย หลังเปิดตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าหก ICQ ก็ทะยานดั่งเฟอร์รารี่ที่ไม่เคยคิดเบรก โดยจำนวนผู้ใช้งานกว่า หก ล้านคน ในปี หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด เลยถูกบริษัทอเมริกันออนไลน์ ซื้อไปในราคา สองร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐ คิดเป็นมูลค่าปัจจุบันจะมากถึง ห้าร้อยหกสิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในปี สองพันสิบ ICQ ถูก เมล ดอท อาร์ ยู Group ซื้อไปในราคา หนึ่งร้อยแปดสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์ และก็ออกเวอร์ชันเจ็ด ให้บริการทุกแพลตฟอร์มในปี สองพันสิบเก้า น่าเสียดายที่ไม่ค่อยได้รับความนิยม ICQ จึงปิดตัวหลังจากรับใช้ Gen X Gen Y มากว่า ยี่สิบแปด ปี ในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน หกสี่ นะครับ